ครับผมวันนี้ มา เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ครับอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วเมื่อกี้ อันนี้แผ่นคลัตช์เก่าครับ เปลี่ยนแผ่นคลัตช์กับแผ่นกด แล้วทีนี้ เจ ดี คลัตช์มันมีรอยครับ จากการใช้งานนะครับ เวลาเราใช้นานๆมันก็จะมีรอยแบบนี้ครับ อันนี้ลูกค้างบน้อยครับไม่เปลี่ยน แล้วเราก็จะไปกลึงออกนะครับ จะได้ประหยัดงบ ขึ้นมานิดนึง ก็ประหยัดเยอะอยู่ไม่นิดหรอก ครับอันนี้ค่ากลึงก็แปดสิบบาทครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปกลึงกันครับ จะได้ไม่ต้อง ทำ
โอ้โห เอลเอสเป็นแถว
หลายรอบครับ รอบเดียวเอาให้จบครับ
สุภาพสตรีก็จะมีแอล เอส เนอะต้องเดินข้างๆนะถึงเห็น แอล เอส ใช่ไหม <laughs> ส่วนสุภาพบุรุษหนุ่มนะฮะก็เรียกว่า โอ้โห ซีโร่แพ็คมาเป็นแถว โดยเฉพาะดีเจ ซีโร่แพ็คคือพุงกลมๆเหมือนดีเจกับรอนนี่หลังไมค์นะฮะเชื่อว่าหลายคนก็อย่าลืมแล้วกันช่วงนี้ฮะดูแลสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวร้อนๆเดี๋ยวเย็นๆแบบนี้นะครับก็ต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนอกจากร่างกายแข็งแรงแล้วครับยังต้องดูแลเรื่องของสุขภาพปากและฟันของเราให้แข็งแรงด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราไปคุยกับใครเนี่ยเราจะได้มีความมั่นใจนะครับบางคนมีอาการเหงือกบวมเหงือกอักเสบปวดฟันเสียวฟันแบบนี้เพราะว่าอาจจะละเลยในการดูแลสุขภาพปากและฟันครับเพราะฉะนั้นดูแลปากและฟันของคุณได้ไม่ยากอีกต่อไปแล้วนะครับด้วยการใช้น้ำยาบ้วนปากสมุนไพรซุปเปอร์คลีนครับกลั้วปากเช้าเย็นเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้เหงือกและฟันของคุณแข็งแรงตอนนี้จัดโปรโมชั่นครับคือซื้อสองขวดเนี่ยแถมฟรีหนึ่งขวดแล้วก็ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยตั้มใช้อยู่ดีต่อใจตอบโจทย์มากๆเลยนะใครอยากได้ใครอยากลองใช้นะครับแนะนำเลยฮะโทรไปที่หมายเลขนี้ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ถึง แปด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก ถึง แปด Music Box ลูกทุ่งแกรมมี่โกลด์
อันนี้ถ้าถ้า
สนใจสั่งซื้อโทร
ถ้ามัน
ศูนย์สองแปดหนึ่งเจ็ด
ลึกๆเป็นลึกๆเนี่ย
เก้า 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 ศูนย์ เรียกว่าตอบโจทย์นะครับคอเพลงลูกทุ่งแน่นอนนะสำหรับ Music Box ลูกทุ่งแกรมมี่โกลด์นะครับรวบรวมเอาไว้ให้แล้วเต็มอิ่มจุใจครับคัดสรรพิเศษเลยกับร้อยเพลงดังที่จัดเรียงเอาไว้เป็นร้อยเพลงแรกด้วยนะครับนี่คือการรวมกันของศิลปินยกค่ายตลอดยี่สิบห้าปีของแกรมมี่โกลด์ครับ
แล้วปล่อยไว้นานๆไม่ รีบเปลี่ยนนะครับ โอกาสข้อ ข้อแขนข้อเหวี่ยงจะขาดได้มีเยอะครับ
และหนึ่งในนั้นก็คือมีศิลปินท่านนี้ด้วย
ประมาณนี้ครับ
อยู่ในกล่อง Music Box นี่แหละก็จักรพันธ์นะครับวอนดีเจ
เพราะว่า เวลารถออกตัวมันกระตุกนะครับ กระตุกเยอะด้วย เราต้องรีบทำนะครับ ไม่งั้นจะเสียตังค์เยอะนะครับ
สวัสดีครับ พี่ดีเจใจดี ผมมีเรื่องขอความช่วยเหลือจากพี่ครับ แฟนผมหายจากบ้านไปตั้งหลายเดือนแล้ว ผมออกตามหาที่ไหนก็ไม่เจอ เขาชอบฟังรายการของพี่มาก พี่ช่วยผมด้วยนะครับ ช่วยประกาศตามหาเขาให้ผมที วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ประกาศให้ทีทุกนาทีผมนี้เขียนได้ ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปนานนาน ทิ้งให้ผมห่วงหารอเธอกลับมา น้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได
หนีบหนีบ้ไม่คมนะครับ
ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นบอยบินไปถึงยุพินว่ามีคนรอ พี่เฝ้ารอ รอน้องกลับ หลับไม่ลง เจ้าไปหลง อยู่ที่ไหน กับใครหนอ พินพี่พี่ ปวดร้าว ก็ใจรัก เจ็บอีกคอ ก็เพราะคอ รอทุกคืน กลอนรักจากไป จากใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดี หรือมีคนดีแทนที่ ตอบพี่หน่อยให้รู้ฝากข่าวหอมตรูไว้ที่ดีเจ ย้อนจาก ใจผู้ชายคนเศร้า เฝ้ารอคำเช้าส่งข่าวคราวว่าเจ้ายังอยู่ เป็นตายร้ายดี หรือมีคนเลว
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับเนียนกริบครับ ฝากด้วยครับผมถ้าไม่อยากเสียตังค์เยอะก็ ทำเถอะครับ เวลาออกตัวรถกระตุกตึ๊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 ก ให้รีบทำเลยครับ อย่าปล่อยไว้นาน
มาปุ๊บประกาศตามหาเลยนะแฟนหายดีเจช่วยตามหาให้หน่อย
ครับ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ